สวัสดีค่ะ Aimpi Channel ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ถ้ำเขาหลวง <laughs> ค่ะ ก็คือวันนี้เราจะมาพามาดูถ้ำเขาหลวงกันนะคะ พอมาถึงเนี่ยเราก็จะต้องจอดรถตรง
ด้านนี้เลยค่ะ
ใช่ ก่อนขึ้นเขาก็คือจอดรถด้านนี้
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราเดินอ้อมมาผ่านกำแพงนี้นะคะ ไปที่จุดคัดกรองเพื่อที่จะตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็แปะสติกเกอร์ว่าเราผ่านการคัดกรองแล้ว
ใช่ ก็คือหลังจากตรวจแล้วเนี่ยมันก็จะมีตั๋วนะคะสำหรับขึ้นรถจะเป็นค่ารถเล้งนะคะ ขึ้นไปที่บนถ้ำเขาหลวงนะคะ นี่ก็จะมีคูปองมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรถเล้งมาจอดรอเราทางด้านนี้เพื่อที่จะพาขึ้นไปบนถ้ำเขาหลวงนะคะ
ไปกันเลย
ไปขึ้นรถขึ้นไปบนเขาแล้วค่ะ นี่เลยก็คือจะไม่สามารถนำรถส่วนตัวขึ้นไปได้นะคะ
ความสั่นนี้
ต้องจอดบริเวณนี้แล้วก็ผ่านการคัดกรองแล้วก็ใช้รถของใช่ที่นี่ขึ้นไป
นั่งรถเล้ง แบบนี้ขึ้นไปค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเข้าชมเรื่อยๆนะคะ
นี่ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำเขาหลวงแล้วค่ะ เราก็เดินไปตามทางเลย ห้ามให้อาหารลิง แล้วก็ห้ามถือเครื่องดื่มและถุงพลาสติกเข้ามาในถ้ำนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าเราถือมาเนี่ยน้องลิงก็จะเป็นเป้าสายตาได้นะคะ แล้วก็จะอาจจะมากระชากแย่งอาหารเราค่ะ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยให้เรานะคะ นี่เขาถ่ายรูปทางเข้าแล้วค่ะ
เย
เราเดินลงไปจะต้องใช้การมีสติระดับหนึ่ง
้ ระมัดระวังทุกการก้าวเดินค่ะ เพราะว่าชันมาก
ไปเลยค่อนข้างชันมากเลยนะคะ ต้องลงอย่างช้าๆ แล้วก็ระมัดระวังนิดนึง ข้างในค่อนข้างเงียบมากเลยค่ะ ก็อาจจะต้องสำรวมนิดนึงเวลาเข้ามาค่ะสำหรับถ้ำเขาหลวงนะคะ ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่แล้วก็สำคัญถ้ำหนึ่งในเมืองเพชรเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตามประวัติแล้วนะคะ ถ้ำนี้จะแบ่งด้วยกันเป็น 3 ห้องค่ะ ซึ่งที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะ คือห้องที่ 1 โดยจะมีรอยพระพุทธบาทนะคะ อยู่ทางด้านนู้นพร้อมกับองค์พระนะคะ
นี่ค่ะพอเข้ามาข้างในก็จะรู้สึกเย็นขึ้นนะคะ
ใช่
เหมือนกับ ภายในถ้ำอะเนาะ
ใช่จะมีความเย็นทั้งที่ตอนแรกที่เราเดินมาเนี่ยคือร้อนมากเลยนะคะ
ใช่แล้วจุดไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือช่องตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นเหมือนกับแสงธรรมชาติอะค่ะส่องลงมาเหมือนกับจะเป็นสปอตไลท์ส่องเข้ามาภายในถ้ำนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเห็นแสงสวยๆที่ส่องมาแบบอลังการจริงๆก็คือแนะนำให้มาเวลา
ใช่ค่ะ
9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งตอนเช้าค่ะ
ค่ะอันนี้เราก็อยู่ในส่วนของห้องที่2ใช่ไหมคะที่จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วก็ พระต่างๆค่ะเรียงรายล้อมรอบห้องห้องนี้เลยนะคะ ส่วนห้องต่อไปที่เราจะไปกันก็คือห้องที่3ห้องสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะถ้ำนี้นะคะจะถูก บูรณะโดยรัชกาลที่4นะคะหรือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งท่านเนี่ยทรงโปรดถ้ำนี้มากก็เลย ให้สร้างนะคะบันไดลงมาจากข้างบนลงมาถึงตัวถ้ำเลยค่ะ มีพระนอนองค์ใหญ่ด้วยค่ะ
นี่ ดูลึกลับซับซ้อนมากเลยนะคะ เพราะว่ามีหลาย part หลายห้องมาก ห้องที่3อันนี้จะเป็นมีอะไรบ้างคะ ถ้าเข้ามา
จริงๆ โดยทุกห้องนะคะก็จะมีการเรียงรายด้วยพระพุทธรูปห้องนี้ก็เช่นกันแต่ว่าจะแปลกเพิ่มเติมก็คือจะมีเจดีย์ประดิษฐานอยู่ตรงส่วนนี้ด้วยนะคะด้านหลังเลยค่ะ
เจดีย์ใหญ่มากค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีแสงธรรมชาตินะคะ สาดเข้ามาแล้วก็ลมเย็นมาก สังเกตจากเสื้อดิฉัน
เราอาจจะต้องสำรวมนิด
เสื้อดิฉัน โอเค ลมเย็นมากเลยค่ะ นี่สวยงามเป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแสงส่องสวยมาก
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในสุดกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ทางเดินเข้าไปในสุดนะคะ จะค่อนข้างลึกลับนิดนึง แล้วก็จะมืดนะคะ
เราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าในสุดมีอะไร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหินงอกหินย้อยที่ใหญ่และสวยงามมากนะคะ
ตรงนี้ก็จะ feel เหมือนว่าปล่องถ้ำ
ใช่
ให้ feel เหมือนถ้ำจริงๆ เพราะว่าเพดานถ้ำอะลงมาแบบว่า
เราสามารถแตะได้
จะถึงหัวเรา เออ
ตรงนี้
ใช่ นี่ค่ะเราก็ต้องลอดกลับทางเดิมค่ะทุกคน ไปค่ะ พร้อม ยังไหวค่ะ step แรก
A few moments later.
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวคุณไม่ต้องเกาะฉันขนาดนี้ก็ได้นะคะ
แล้ว
ฉันก็จะไม่ไหวเหมือนกัน
ทุกคน ไม่ไหวแล้วค่ะ
ปล่อยสักที
ยังไม่หายเหนื่อยเลยค่ะทุกคน ก็ สำหรับใครที่มาเที่ยวเพชรบุรีนะคะ ก็จะมีที่ unseen อีกที่หนึ่งก็คือวัดถ้ำเขาหลวงนี้อยากจะให้มากันเนาะ
ใช่ค่ะ
คือสวยจริงๆตามเวลาที่เราบอกที่แสงลอดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาสักการะพระ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างใน
เพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะคะ
ทำได้เลย
ก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ต้องห้ามพลาดอีกที่หนึ่ง
ใช่
แล้วต่อไปเราจะไปที่ไหนกันคะ
เราจะไปที่ street ค่ะก็คือเป็นถนนที่จะมีรูปภาพต่างๆเรียงรายอยู่ในตลาดตัวเมืองเพชรบุรีเลยค่ะ
คือน้อยคนที่จะรู้เนาะว่าเพชรบุรีก็มี street art เก๋ๆเดี๋ยววันนี้ล่ะค่ะเราจะพาไปดูว่า มีอะไรบ้าง
ไปเลยค่ะ
เป็นไงบ้าง ร้อนไหม
โอ้ร้อน
ใช้ได้เลยค่ะ
ก็ถือว่าเปลี่ยนไปพอสมควรจากตอนยุคเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะสามารถเอารถขึ้นมาได้ แต่ว่าลิงอ่ะเห่มือนจะเยอะกว่านี้แล้วก็จะมาแบบ
ใช เพ่นพ่าน
วุ่นวายกว่านี้ อันนี้เขาก็ทำใหม่ทาสีใหม่ เหมือนกับจัดระบบใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ ทำถนนใหม่ด้วยค่ะก็เลยขึ้นมาง่ายกว่าเดิม
ไม่ขรุขระ เหมือนเมื่อก่อน
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารลิงกันนะคะ
ต้องต่อยค่ะ ยืนเฉยๆเลย ยืนเฉยๆเลยค่ะ นั่งลงได้นะคะ นั่งลงได้แต่อย่าจับเขา
โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ตัวนั้นจ่าฝูง
อ๋อจะจ่าฝูงแหละ
ได้
ทุกคนยืนขาสั่นครับตอนนี้
ถ้าว่าหนูเอาเป็นถุงละ50 บาทไม่พอกินแน่เชื่อค่ะ
ตายแล้ว เธอ
นี่หนูเอาถุงละ100ออกมา
เอาลิงโดนขาฉันแล้วโอ้
ก็ลดราคาให้
my god หางลิง
ไม่ต้องกลัวค่ะ เขาน่ารัก
นี่นะคะเราก็พามาชม street art นะคะ เพื่อนๆสามารถจอดรถได้ในตลาดเลย เพราะว่า street art เนี่ยจะอยู่ในชุมชนก็คือเลียบริมแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ ตรงนี้ เราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอภาพ street art น่ารักเก๋ๆ ชิคๆนะคะ
ซึ่งชุมชนนี้นะคะเขาก็จะมีจิตรกรนะคะซึ่งเมืองเพชรเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องงานศิลปะหัตถกรรมแล้วก็จิตรกรอยู่แล้วเขาก็จะมีการวาดภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้องแมวผีเสื้อดอกไม้ต่างๆนะคะซึ่งที่เขาเริ่มมาเป็นแมวเนี่ยเพราะว่าในชุมชนเนี่ยนะคะมีแมวค่อนข้างเยอะน้องหมาด้วยค่ะ
นี่
เราไปดูกันต่อเลย
ชุมชนชาวจีนที่นี่นะคะ ก็คือเขาค้าขายกันมานานนับ10 ปีแล้วนะคะ เราก็เดินดูภาพวาดสวยๆ ก็จะสามารถชมวิถีชีวิต ของ ชุมชนนี้ไปด้วย นี่ค่ะเราก็เดินเข้ามาในซอยเรื่อยๆเลยนะคะ มาค้นหาภาพวาดชิ้นต่อไปกันว่าจะเป็นรูปอะไร
ไปกันเลยค่ะ
เจอแล้วภาพวาดชิ้นต่อไปของเราจะเป็น ปลาคาร์ฟนะคะ
สวยงามมากตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เราก็วาดเต็มผนังเลย ภาพต่อไปน่ารักมาก
Pets Friend อิจินี่ซังเนี่ยอาริกาโต
เขาเอาลูกบิดประตูจริงๆมาแปะกับผนังนะคะทำให้ดูแบบเป็น 3D ไหม
ใช่ค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าลูกบิดประตูจริงนะคะเนี่ยสรุปว่าไม่ใช่ค่ะนี่เป็นผนัง
ใช่ ทีนี้เราก็เข้าสู่ความเป็นจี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 นมากเลยค่ะ เพราะว่ามีมังกร แล้วก็
มีโคมจีน มีดอกไม้ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรสิงห์ ด้วยนะคะ
น่ารักมากเพราะว่าทับประตูบ้าน ไปเลยทั้งสองบ้าน <laughs> เหยียบอึ่งอ่างเหรอ นี
แสดง่เห็นให้เห็นถึงความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนได้อย่างดีมากเลยค่ะ
นี่มังกรก็คือทั้งเส้นเลยนะคะ แบบนี่ที่เขาแบบเชิดสิงโตกัน
ตุ้งแช่ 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 ตุ้งแช่
เรามาหาชิ้นต่อไปกันดีกว่า เอาใหม่ดิคุยใหม่ดิคุยกับเขาสิ มองเขาสิมองเสื้อเขียว มองเสื้อเขียว หลังจากที่เราเดินดูชมภาพ street art แล้วก็ถ่ายรูปจุใจแล้วเราก็สามารถเดินมาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน
แม่น้ำ ใช่ค่ะ
ริมแม่น้ำเพชรบุรีได้นะคะ ร่มรื่นมากๆเลย บ๊ายบาย
กินอะไรอ่ะ สุดปะ
เป็นไรมากวะเนี่ยวันนี้เป็นไรมากปะ
แทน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 ซี
อะไรอ่ะ
ฉันไม่มีตังค์ซื้อของแพงๆให้เธอหรอกนะ
อย่าบอกว่าของขวัญวันเกิด
มันก็จะได้แค่นี้ล่ะ
เฮ้ย
Beauty Cottage ไป
อันนี้คือรวมตังกัน3คน
ไม่ตังค์ฉันคนเดียว
เฮ้ยชาแนล
ชนิล ใช่แน่
แกะกล่องสดๆเลยนะคะเนี่ย unbox
สรุปข้างใน
อะไรอ่ะ
สรุปข้างในเป็นอะไร
อะไร เฮ้ย ขอบคุณนะคะ ได้น้ำหอมมาค่ะปีนี้ ขอขอบคุณเจ้ามือนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็คุณน้องสาวที่เซอร์ไพรส์จริงๆคือแบบไม่ได้มีของขวัญให้มาหลายปีแล้วนะคะ น้องสาวไม่ได้ซื้อของขวัญมาให้หลายปีแล้ว
เฮ้ย ไม่ จริงปีที่แล้วฉันก็ให้มายงชิดเธอไง
จริง ปีแล้วเป็นมะยงชิดขวานเป็นของขวัญวันเกิดก็คือมะยงชิดขวานส่งมาที่คอนโด
มันแพงมากเลยนะเป็นกล่องนะจำได้
โอเคก็ขอฝากช่อง Aimpi Channel ด้วยนะคะฝากกด Subscribe
กดไลค์
ก ด
กดกระดิ่งติ๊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 ง
ด้วยนะคะแล้วก็รอดูว่าคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนอีกนะคะ
บ๊ายบาย